Canal Side Foodies นักชิมริมคลอง EP สิบสี่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอ้ออิน Pinchaya นะคะ วันนี้พินจะพาทุกคนมาชิมอะไรริมคลองกันนะ ตอนนี้พินกำลังขับรถเลยมาจากแยกบางคูวัดนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เราก็ชิดด้านซ้ายเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าตรงกลางนะ ซอยสามกำนันนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย จากปากซอยนะคะ มีระยะทางเข้าไปถึงร้านอาหารของวันนี้ ก็ราวๆประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ปินแนะนำว่าให้สังเกตป้ายด้วยแล้วกันกันพลาด เพราะว่าปินพลาดมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร วันนี้ปินพาทุกคนไปอย่างถูกทางเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นสังเกตป้ายบอกว่าร้านเนี่ยจะต้องอยู่ด้านขวามือแยกข้างหน้า อันนี้พอถึงแยกแล้วนะคะ เราก็เลี้ยวขวาไปตามทางเลยค่ะ จะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านลับอร่อยของจังหวัดปทุมธานีก็ไม่ผิดนะคะ พอมาถึงสุดซอยก็จะสังเกตว่ามีที่จอดรถเพียบเลย ร้านนี้ชื่อว่าร้านชายคลองเย็นตาโฟนะคะ เป็นเจ้าเก่าจากลาดสิบเอ็ดค่ะพหลโยธิน สวัสดีค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ ส่วนของการปรุงอาหารอยู่ด้านหน้าร้านนะคะ แต่เราจะไปนั่งริมคลองค่ะ คลองที่เห็นนี้ก็คือคลองบางคูวัดนะคะ ปทุมธานี
ใช่ ตรงนั้นก็คือถนนสามสี่ห้าหรอ มีนั่งริมคลองที่มองบ้านสวนที่อยู่ติดริมคลองนะคะ วันนี้มาคนไม่เยอะร่มเย็นมาก
พี่จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในร้านก่อนนะคะ ก็บรรยากาศจะมีความร่มรื่นนิดนึง อันนี้ป้ายเห็นเด่นชัดเป็นสง่าพร้อมเบอร์โทร มองเผินๆก็นึกว่าเราอยู่ในบ้านสวนริมน้ำนะคะ กังหันสีสันสดใส มีลมพัดมาเอื่อยๆตลอดเวลาเลยค่ะ วันนั้นที่ไปฝนใกล้จะตกแล้วก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีแดด ทางร้านมีจัดแยกหลายโซนนะคะ ก็มีโซนตรงด้านหน้าที่ติดกับสวนปรุงอาหารเลย แล้วก็โซนที่ติดกับริมคลองค่ะ เมนูอาหารมีให้เลือกหลากหลายเหมือนกันนะ
เย็นตาโฟ
แล้วราคาก็กลางๆค่ะไม่แรง เสิร์ฟด้วยน้ำสมุนไพรอย่างแรกเลยนะคะ ประเดิมความชื่นใจด้วยเก๊กฮวยแก้วใหญ่ๆค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟค่ะ ชามละห้าสิบบาท สังเกตลูกชิ้นนะเด้งมาก ชามที่สองนะคะ เป็นเมนูต้มยำเย็นตาโฟวุ้นเส้นค่ะ อันนี้ราคาหกสิบบาทนะคะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ เมนูที่สามนะคะ เป็นลวกจิ้มค่ะ ชุดละหกสิบบาทเท่านั้น
ข้าวหมูแดงหมูกรอบน่ากินมากเราให้น้ำซุปด้วยค่ะ
เมนูที่สี่เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบหกสิบบาทมาพร้อมน้ำซุปด้วย หุย เมนูนี้เป็นชอบมากเลยค่ะ ผักบุ้งเขานุ่มดี
อร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ อร่อยไหมครับ
ลวกจิ้มนี่ก็ลูกชิ้นเด้งนะคะ น้ำจิ้มรสแซ่บมาก ข้าวหมูแดงหมูกรอบมีความกลิ่นหอมของเตาถ่านนะคะ
กรอบจริงเลยพี่กรอบจริงเลย
อร่อยกับอาหารไปแล้วใครสนใจให้อาหารปลาก็มีนะคะ ก่อนจะกลับแวะซื้อขนมทานเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าบิ่นนะคะ แล้วก็เป็นขนมดอกจอกแล้วก็คองแคงกรอบได้นะคะ ใครผ่านมาย่านนี้แวะมาชิมได้นะคะ อร่อยนะ จบแล้วค่ะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย